สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นงจะมาเก็บบักกอกไว้ถ้ากินข้าม จะได้กินข้ามปีเด้อค่ะ บักกอกซื้อมา 20 บาท หน้านี้หน้าบักกอกค่ะ อันดับแรกเราก็เอามาล้างก่อนเด้อค่ะ 20 บาทนี่ได้ตั้งหลายเนี่ย มาล้างให้สะอาดก่อนเด้อค่ะ ล้างจักสองน้ำเด้อค่ะ บักกอกนี่บักกอกสุกแล้วเด้อค่ะ บ่แม่นบักกอกดิบ จากนั้นเราก็เอาน้ำนี่ไปเททิ้ง เราก็มาล้างใหม่ค่ะ ล้างจักสองน้ำเด้อค่ะ น้ำที่สองมาค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างมะกอกได้สองน้ำแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเช็ดให้สะอาดเด้อค่ะ เช็ดให้แห้งเด้อค่ะ ใช้ผ้าสะอาดมาเช็ดให้แห้งเด้อค่ะ มะกอกนี่เราต้องเลือกดีๆ เด้อ อย่าอันมาหน่วยใดมันแตกบ่ต้องเอา เอาแต่หน่วยที่บ่แตก เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้งเลยค่ะ ตอนนี้มะกอกเราก็เช็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้องใช้ผ้าที่สะอาดมาเช็ดเด้อค่ะ เช็ดแห้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เอามาแพ็คใส่ถุง เอามาใส่ถุงไว้ค่ะ ใส่ถุงใสแบบนี้แหละค่ะ นี่เราก็มามัดเลยค่ะ แล้วก็มัดแล้วแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น ใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปใส่ช่องฟรีซ ช่องแช่แข็งเด้อค่ะ จะได้กินข้ามปีเลยค่ะ มะกอกสิบ่เสียเลยค่ะ แบบว่าเราจะบ่ต้องอึดบักกอกกินเลย เก็บไว้กินข้ามปี เก็บบักกอกไว้กินข้ามปีกะมีแค่นี้แหละค่ะ คิดว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยเด้อค่ะ การเก็บบักกอกข้ามปีก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ